อย่ากระพริบตาค่ะ เตือนแล้วนะคะ อย่ากระพริบตานะคะ จับตาดูให้ดีค่ะ เห็นไหมคะพันห้าแล้วค่ะ คูณเจ็ดค่ะอีดอก คูณแปดแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม total win เท่าไหร่มาดูสี่หมื่น เอาละค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมอีกแล้วค่ะ เช่นเคยวันนี้ค่ะ Super Market Boy นะคะ เลิศพูดไม่ทันกลืนน้ำลายไม่ทันเลยอีดอก scatter เข้าแล้วอุ้ยเกือบนอย คูณห้าไปแล้วอีสัตว์เสียดายอู้คูณห้าหลุดมาอีกแล้ว คูณห้าอ่าเรียบร้อยค่ะดิฉันคูณห้าแล้วแปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบแล้ว คูณห้าอุ้ยคูณสิบ แปดพันเก้าคุณผู้ชม big win แล้วค่ะ My God เลยค่ะจักรวาลมาก mega win ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาท นะคะ ความปังนี้ระดับจักรวาลกันเลยเดียวสะเทือนทั้งจักรวาลค่ะอู้คูณยี่สิบอยากได้อีกอ่ะ นะคะ เคยนะคะ เคยได้คูณยี่สิบมาแล้วนะคะสำหรับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะ ว้าว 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 หกร้อยห้าสิบคูณเก้าคูณสิบเจ็ดบ้าบอคอแตกอีดอก จุกกรูจุกกู้ปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะคะ big win ค่ะ คุณผู้ชมจะบอกอย่างนี้ดีว่า mega win อีกแล้วจะเชื่อกันหรือเปล่า ก็ดูหน้าจอสิคะ mega win ค่ะ คุณผู้ชมใครไม่แล้วแล้วเชื่อแล้วแต่ค่ะ super mega win หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท ดอกนี้แรงชัดจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ total win ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้รับทรัพย์เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โอเค พอหายอกหายใจหายคอค่ะสำหรับวันนี้นะสล็อตแตกง่ายปั่นให้ดูค่ะไปแล้วจ้า เริ่มกันแล้วอู้ดอกนี้ละยี่สิบเลยนะ วันนี้มาไวไปไวนะจ๊ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเห็นไหม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท คูณสองไปเลยหกครั้งโอ้ my god คุณผู้ชมพูดไม่ทันจริงๆนะคะ big win เข้าไปแล้วค่ะ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทค่ะวันนี้ ปังมาแรกก็ปังไปเลยนะคะ พี่สาววันนี้ทุนค่อนข้างหนานะคะ ดิฉันก็ใส่ bet แพงๆเยอะๆไปเลยแบบจุกๆสากระจายค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ใคร enjoy ก็ enjoy กับเราได้อ่าเก้าร้อยและชีสสี่ร้อยเป็น พันสามร้อย และส้มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะวันนี้ นะคะ วันนี้ไม่ค่อย เออหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะสามร้อยบาท bet นี้จ้ะ bet สี่ร้อยนะคุณผู้ชมปั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะสี่ร้อยอีกแล้วนะคะ เออ ยังไง ยังไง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 โอ้โห scatter สอง สามคุณผู้ชม scatter สามเข้า free spin เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะเกมนี้โอเค ร้อยยี่สิบ ดื่มนมค่ะแปดร้อยบาทและกินขนมปังคุกกี้อีก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ และอีก หนึ่งพัน บาทก็คือ สองพัน โอ้โห ชีสหกร้อยคุณผู้ชมคูณสองคูณห้าโอ้โห คูณเก้าค่ะอีดอก big win ไปเลยสิคะรออะไรล่ะคะเลอค่ามากค่ะนะคะเลอค่าแบบนี้นะคะ mega win แล้วค่ะ ที่สุดของความเลอค่านะคะก็ต้อง mega win แล้วก็ super mega win ไหม อยู่แล้ว super mega win อยู่แล้วคุณผู้ชม สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม และ สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้า มาด้วยค่ะ สองหมื่นหก ตามมานะคะ สองหมื่นหกพันหก สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ บาทแหม พูดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะสี่ร้อยบาทเอามาก่อนจ้ะ โอ้โหคุณผู้ชมได้ไงดอกเมื่อกี้ สองหมื่น กว่าบ้าบอหมื่นอ่าร้อยแปดสิบอีกสองร้อยเป็นห้าร้อยแล้วโอ้มส้มเอ้ยไม่ใช่องุ่นอีดอกสี่ร้อยชีสห้าร้อยตกเป็นของนมนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นอะไร องุ่นกับเนื้อนะคะสามร้อยกล้วยนะคะ คูณสี่อีดอกเป็นเท่าไหร่โอ้โห เลอค่าอีกแล้ว พี จี slot สล็อตแตกง่ายของจริง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทว้าวซาปังยามารุเก้มากนะคะ ไปต่ออยู่แล้วค่ะพี่สาวไม่ต้องบอกฉันแน่นอนค่ะโอ้โหวันนี้คุณป้ามากับดวงของจริงนะคะพอบอกปุ๊บมาไวไปไวค่ะสองร้อยบาท นะคะ เออ พี จี สล็อตวอลเล็ตสล็อตแตกง่ายของจริงนะคุณผู้ชมอ่ะวันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตบอยนะครับปั่นให้ดูปั่นให้ชมเพื่อความบันเทิงเนานันหนาคุณผู้ชมเต้านั้นเต้านั้นนะคะสองร้อยบาทกล้วยค่ะ โอ้โหปังมากคุณผู้ชมวันนี้นะคะ สองร้อยบาท คุณผู้ชมปังจริงๆนะคะไม่ได้โกหก ไม่ได้โกหกไม่ได้ตั๋วไม่ได้ลายใครทั้งสิ้นโอ้โหห้าร้อยหกสิบบาทเงี้ยให้พูดได้ไงอะฮะของมันเห็นนะคะสี่ร้อยบาท นะคะของมันเห็นอยู่แล้วนี่ค่ะไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะดูดิฉันค่ะเป็นตัวอย่างนะคะดูค่ะ คูณสองไปเลยค่ะยั่วๆสองร้อยสี่สิบ อ่ะคุณผู้ชมอาสำหรับวันนี้ยังไงขอ bet พันไปเลยสิคะ bet พันค่ะประวัติการ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดไว้ก่อนนะจ๊ะเอออ่าอู้ห้าร้อย คูณสอง หนึ่งพันเอา scatter มานะคะ โอ้ยคุณผู้ชมมันไปกันใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ bet หนึ่งพัน บาทดิฉันขอเอาเลยนะคะขอใส่เลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันปังอ่ามาแล้วความปังเกิดขึ้นแล้วค่ะ พันสามร้อย ค่ะดอกนี้ หนึ่งพัน ค่ะชีส ห้าร้อยค่ะมะเขือเทศห้าร้อยค่ะกล้วย หนึ่งพัน ค่ะคุกกี้และเจ็ดร้อยค่ะไข่องุ่นนะคะ สามพันเจ็ดร้อย อีดอกปังนะคะ เกินต้านเกินต้านเกินต้านอย่าปล่อยโบแบบนี้คุณป้าใจไม่ดีนะจ๊ะเพราะคุณป้าเบ็ดแพงนะลูก หนึ่งพัน บาทเลยนะเออเจ็ดร้อยห้าสิบมาอ่าโอเคได้ละ ไม่เสียนะคะตามที่ว้ายเก้าร้อยบาท สี่ร้อยบาท ห้าร้อยบาท เออเป็นพันแปดอีดอกโอ้ห้าร้อยกล้วยนะฮะ banana เวอร์ห้าร้อยนะฮะ มาวันนี้คุณป้าชิมลางให้ดูก่อนเลยเนี่ยว้ายคุณผู้ชม free spin ไปแล้วค่ะสิบสี่ครั้ง scatter มาห้าดอกว่าไม่ได้นะคะ จังหวะนี้ค่ะก้าวไปยาวไปค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเก็บมาก่อนนะคะและคูณห้าไปเลยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย คูณห้าค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คูณห้าก็เป็น แปดพันสองร้อยห้าสิบ และ อุ้ยเสียดายค่ะเก้าครั้งสุดท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ คูณสิบอีดอก สี่พันห้าร้อย มาคุณผู้ชม ห้ามกระพริบตาไปเลยทีเดียวนะฮะห้ามกระพริบตากันนะคะ ครั้งนี้ห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียว ห้าพัน บาทค่ะ สองร้อยห้าสิบมาก่อนนะฮะคูณห้าไปอีกค่ะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะ อย่ากระพริบตาค่ะเตือนแล้วนะคะอย่ากระพริบตานะคะจับตาดูให้ดีค่ะเห็นไหมคะ พันห้าร้อย แล้วค่ะ คูณเจ็ดค่ะอีดอกสนั่นลั่นทุ่งค่ะโอ้ my goodness โอ้ my goodness โอ้ my good girl มากค่ะ Big Win สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทบอกแล้วอย่าหลับตาอย่ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวค่ะเพราะวันนี้มากับดวงจริงค่ะต้องให้คุณป้านะคะ เออ ความเฮงความปังค่ะช่องคุณป้าเซร่ามูนเท่านั้นนะคะอุ้ยเสียดายคูณแปดแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม total win เท่าไหร่มาดู สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทโอ้โหไม่ไหวอีดอก สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้ไง แต่เป็นไปแล้วค่ะอ่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ พี จี สล็อต วอลเล็ต สล็อตแตกง่ายใครอยากเฮงอยากปังนะคะแบบคุณป้ากดคลิกลิงก์ด้านล่างจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ